สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือบรรยากาศนะครับของน้ำตกห้วยจันทร์นะครับวันที่ สิบสี่ กันยายนนะครับปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ ตอนนี้น้ำเริ่มมีมาแล้วนะครับเป็นน้ำขุ่นอยู่นะครับ นี่คือน้ำตกห้วยจันทร์นะครับอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษนะครับ คลิปนี้นะครับถ่ายเมื่อวันที่ สิบสี่ กันยายนนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับจะมีคนทยอยเด่นน้ำอยู่นะครับเป็นช่วงเช้าประมาณ ห้าโมงเช้านะครับมื้อนี้บรรยากาศจะครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับ กำลังดีนะครับคนก็ทยอยมาเป็นเช้าวันเสาร์นะครับ เสาร์ที่ สิบสี่ กันยายน ครับชมบรรยากาศไปพร้อมๆกันครับพี่น้องครับ ครับเพื่อใครอยากแวะมาเล่นนะครับน้ำตกห้วยจันทร์อำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษนะครับ มื้อนี้ได้ผ่านมาทางขุนหาญนะครับเลยแวะได้ มาถ่าย คลิปไว้ให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้เบิ่งกันนะครับนี่คือน้ำตกห้วยจันทร์นะครับเดือนกันยายนนะครับในวันที่ สิบสี่ กันยายน ครับน้ำกำลังมาครับ เป็นสะพานข้ามน้ำตกนะครับ ครับใครที่เคยมาเที่ยวน้ำตกห้วยจันทร์ก็สิคุ้นหน้าคุ้นตาสะพานแห่งนี้เป็นอย่างดีนะครับ
นี่ยังมวนออกมาแบบนี้วะ มาเรื่อยๆ
วันเสาร์เด้ ครับมื้อนี้ก็ได้เก็บภาพบรรยากาศนะครับฝากพี่น้องได้เบิ่งกันนะครับ อย่าลืมนะครับผู้ใดที่ผ่านมาอยากแวะมาเที่ยวน้ำตกห้วยจันทร์ก็เรียนเชิญนะครับอยู่อำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษครับ สำหรับคลิปนี้จบไปเพียงแค่นี้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณทุกกำลังใจกดติดตามนะครับ
มาจากเขา อืม